ครับพี่น้อง มากินข้าวด้วยกัน อาหารมาเลยครับ อาหารบ้านนอก แมงอีนูน เพิง ลูกเพิงครับ แกงเห็ด ตักเมืองมาได้ แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงครับ แซ่บบ่แซ่บ เออ แกงเห็ดขอนใส่ไข่มดแดงครับ ใส่ผักติ้ว เป็นก้อนขาว เกลือ เป็นอะไรที่อร่อยมากนะ อาหารบ้านนอกอาหารบ้านนอกครับ ไม่นุ่มครับ ไม่ได้ซื้อครับอืม อืมอืม อืม อืมไม่นุ่นสั่ง เราชอบอย่างนั้นครับ ห้อยนอก มันก็คืออาหารในเมืองครับอาหารบ้านนอก อืม ไข่มดแดงครับ แย่อยู่ข้างบ้านครับ ช่วงนี้ฤดูฤดูล่าเพิงครับกินทุกมื้อครับเพิงครับ มันได้หมดเลย แม่งนู่นมีทุกมื้อครับ ไม่ได้ซื้อครับ กินคนเดียวมันแซ่บไหน นี่เพิ่ง อืม แกงเห็ดครับ สุดยอดเลย แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง ครับหอมครับ ตามด้วย แมงกินูน หลายๆอยู่ครับกินหมดซ้ำเอามาทำกินหมดไป นี่นุ่นไข่ จ้ะ หากินประมาณครับ แต่ซ้ำนี่แหละครับมันหากินประมาณ อืม จ้ะ ผู้อยู่กรุงเทพนะครับเด้อมากินเด้อครับ ที่นู่น อืม อืม อร่อยมาก อืม แซ่บก็แซ่บ นี่แล้วครับแซ่บแม่งแกงเห็ด กินแต่เนื้อเลยครับ หมอไม่ให้กิน หมอว่ากินเนื้องัวอะไรไขมัน ไขมันเลือดครับ ให้กินอาหารบำบัดไปหาหมอมาหมอ หมอมากินเนื้องัวครับ ไขมัน ไขมันเลือดเยอะครับ นะครับวันนี้เจอกันแชมป์นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผม สบายดีพี่น้อง นอนรับกินข้าวแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ